พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียววันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องวงการฟุตบอลมานะครับผมถือว่าเป็นข่าวดี ก็เห็นแสงรำไรนะครับที่ว่าฟุตบอลไทยจะได้ไป ที่ บอลโลกหรือเปล่านะครับก็เห็นแสงรำไรครับนะ <laughs> รำไร รำไรแต่ก็ยังดีกว่าไม่เห็นแสงเลย ทีเดียวเพราะว่าเราจะมีนายก สมาคมฟุตบอลคนใหม่ นั่นก็คือมาดามแป้งครับ มาดามแป้งนั้น เป็นคนที่ ทำฟุตบอลแล้วก็คลุกคลีกับฟุตบอลก็คือทำฟุตบอลลีกนะครับ เป็นลีกก็คือเป็น ประธาน ท่าเรือ ประธานทีมท่าเรือ นะ ในไทยลีก แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจริงๆนะครับสำหรับ ทีมท่าเรือ แล้วผมก็ชอบมากๆเลย ที่ใช้ชื่อทีมอย่างนี้สมัยก่อนจะมีทีมท่าเรือทีมราชประชาทีมอะไรแต่หลังๆมันมีอะไรวะ บู อะไรยูไนเต็ด เอฟอะไรไม่รู้มันมันเอาภาษาไทยมาผสม กับภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยผมฟังดูแล้วก็ขัดขัดหูนะ จริงๆขัดหูไม่ชอบอ่ะก็เราก็ตั้งชื่อทีมฟุตบอลเราทีมท่าเรือก็หมดละ เป็นต้องเป็นท่าเรือยูไนเต็ดเป็นเป็นท่าเรือ อะไรเนี่ย ก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็เป็นแล้วแต่คนจะคิดนะครับ โอเค แล้วยังไงอ่ะทำไมอ่ะเขาจะเป็นนายกตอนไหน ก็คือไอ้นายกคนปัจจุบันเนี่ยก็กำลังจะหมดวาระ ก็ไม่หมดเท่าไหร่ครับ ก็เป็นปีแหละ ตั้งแต่ลุงป้อม โจมตีลุงป้อมด่าในที่ประชุมนะครับว่าให้ลาออกเถอะ แต่ท่านก็ไม่ลาออกและท่านก็ย้อนสอนและท่านก็งัดกับ กับลุงป้อมด้วยครับลุงป้อมลุงป้อมก็เสียคนไปเลยทีเดียวจริง เสียคนมากๆเลยนะ เพราะเขาก็บอกว่าเขาเป็นนายพลนะเว้ย จะมาด่าอะไรเขาในที่ประชุมอ่ะ เออเขาเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะเว้ย ใช่ปะ ก็เลยตอบกลับแล้วลุงป้อมก็เงียบเงียบสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยทำอะไรก็ไม่ได้เพราะนั้นต้องระมัดระวังตัวนะครับคนที่มีอำนาจคนที่คิดว่าตัวเองแน่ตัวเองเจ๋งเนี่ยจะไปดุด่าว่ากล่าวใครนะครับถ้าเขาย้อนรอยมาเขาสวนมา ก็จะจบ จะจบชีวิตเลย เอาจริงเพราะพูดจาอะไรมันต้องให้เกียรติคนเขาอะ ไปด่าเรียกมาด่าเรียกมาด่าในห้องนะด่าให้ของลับก็ได้แต่ไปด่าเขาต่อหน้าสาธารณชนอะ เข้าใจปะ เขาก็เลยโวยให้ นะ แล้วมันต้อง ไปแข่งกับใครไหมไม่แข่งครับเพราะว่าพลตำรวจเอกสมยศเนี่ย นายกฟุตบอลเก่า คือเริ่มแรกก็คืออย่างนี้ที่มาดามแป้งเล่าให้ฟัง ก็มีคนยุให้มาดามแป้งลงสมัครชิงนายกสมาคมฟุตบอลอยู่ละ แต่ก็กำกำกึ่งกึ่งก็ยังไม่อะไรสักทีหนึ่งก็ปรากฏว่าพลตำรวจเอกสมยศเนี่ย มานั่งคุยกับมาดามแป้งแล้วมาขอร้อง โดยที่บอกว่าตัวเองจะพอละ ก็มาขอร้องให้ เป็นนายกต่อ จะถอยให้แล้วก็จะสนับสนุนอ่านี่คือเป็น กุศโลบายเป็นเทคนิคของพลตำรวจเอกสมยศคือไหนๆก็ลงแล้วลงให้มันดูดี ลงให้มันแบบเจ๋งแล้วก็ ไปเชิญมาดามแป้งมาเป็นลงสมัครแทน ทำนองนี้เพราะจริงๆแล้ว ถ้าพลตำรวจเอกสมยศลงแข่งก็แพ้จะบอกให้ แพ้ แล้วก็ พลตำรวจเอกสมยศก็คิดดูแล้วว่าเฮ้ยมาดามแป้งมันน่าจะดีกว่าปิยพงษ์ผิวอ่อน นึกออกปะ ก็เลยเลือกมาดามแป้งอ่ามาดามแป้งก็เลยมาเปิดตัว ที่จะ ลงสมัครเป็นนายกสมาคมฟุตบอล พอหมดพอครั้งนี้หมดวาระ มันก็ดีนะ จริงๆมาดามแป้งนะ มีคนพูดถึงให้เป็นนายกรัฐมนตรีซะด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าเธอเป็นสาวเก่งสาวมั่น และเธอก็เป็นสาวบู๊สาวลุยเพราะเกิดมาในตระกูล ไม่ใช่ตระกูลเศรษฐีนะมาดามแป้งเนี่ย ไม่ใช่ตระกูลมหาเศรษฐีนะไม่ใช่นะ มาดามแป้งนี่เกิดในตระกูลอัครมหาเศรษฐีนะ คือปกติคนที่เกิดในตระกูลแบบนี้ก็จะเป็นคุณหนูไง จะเป็นคุณหนูแบบเรียบร้อยเป็นกุลสตรี มีมาดแต่มาดามแป้งไม่กับลุยการไปทำฟุตบอลนี่มันต้องลุย มันต้องไป ไปคุกคีกับไอ้พวกนักกีฬาพวกนักฟุตบอลเนี่ย เข้าใจมาแล้วต้องทำให้มันรักอ่ะ มันก็ต้องใช้พระเดชพระคุณ เพราะนั้นมาดามแป้ง เป็นอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหญิงที่ลุยเป็นหญิงที่บุคคลหนึ่ง อ่ะคราวนี้มารู้จักประวัติเธอหน่อย เธอชื่อนวลพนวลพันธ์ล่ำซำนะ เธอเกิดปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นลูกของ คุณโพธิพงษ์ล่ำซำคุณโพธิพงษ์ ก็เป็นเจ้าของ เมืองไทย ประกันในเครือเมืองไทยกรุ๊ปอะไรทำนองเนี้ย แล้วก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์มาดั้งเดิมเป็นที่ปรึกษา พรรคประชาธิปัตย์นะ มีน้องสาวคนหนึ่งน้องชายคนหนึ่งน้องสาวคนนี้ก็ก็ยังไม่ไม่ดัง ดังในกลุ่มเขาอาจจะไม่ได้ดังออกมาสู่ภายนอกก็คือวันคุณวรรณพรพรประภา ดูนามสกุล <laughs> ชื่อนามสกุลนะพรประภานะ ก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท พี แอนด์ พี Landscape จำกัดแต่คนที่ดัง ก็คือน้องชายนะครับคุณสาระล่ำซำซึ่งเป็นผู้บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต คือสาระนี่จะดูเมืองไทยประกันชีวิต ส่วนนวลพันธ์นี่จะดูเมืองไทยประกันภัย อ่ะมันแยกกันนะมันคนคนละบริษัทนะ เมืองไทยประกันภัยกับเมืองไทยประกันชีวิตคนละอันนะประกันชีวิตก็เรื่องประกันชีวิตแล้วก็ดังมากนะ เป็นธีมสีชมพู ส่วนเมืองไทยประกันภัยประกันภัยก็ประกันอัคคีภัยประกันนู่นประกันนี่ อ่ะประกันภัย อ่ะเขาก็แบ่งแยกกัน เจอเป็นลูกพี่ลูกน้อง กับ คุณบรรสูรล่ำซำนะ อ่า ซึ่งเป็นผู้บริหารกสิกรไทยธนาคาร คือตระกูลใหญ่มากเครือข่ายใหญ่มากจริงๆจบโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จบปริญญาตรีพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬา ก็น่าจะเป็นรุ่นน้อง อ๋อ จุฬาใช่ อ๋อไม่ใช่รุ่นน้องชูวิทย์มันจบธรรมศาสตร์จุฬา แล้วก็จบปริญญาโทที่บอสตันอเมริกา เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะ เป็นผู้ช่วย เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะไม่รู้ตอนนี้เป็นหรือเปล่า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมัยคุณอภิรักษ์โกศโยธินเป็นผู้ว่ากทม คุณนวลพันธ์นี่มาดามแป้งนี่เป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากทมนะ และตอนนี้เป็นที่ปรึกษาประธาน สภานิติบัญญัติ คุณพรเพชรวิชิตชลชัยนะเป็นประธานสว สวซึ่งมาจากเผด็จการนั่นแหละ <laughs> โอเค แล้วก็เป็นผู้จัดการทีมนักกีฬาคนพิการ ทีมชาติไทย แล้วก็เป็น ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย แล้วก็เป็นประธานสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ แล้วก็เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ผู้จัดการทีมกับนายก คนละอันกันนะ แสดงว่าเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ก็ทำงานให้กับนายกสมาคม ฟุตบอลเช่นกัน นะ แล้วยังไงครับ วันที่สิบสามเมื่อวานเนี่ยออกมาประกาศว่าจะลงสมัคร เลือกตั้งเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ต่อจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ที่ประกาศจะวางมือไม่รับตำแหน่ง หลังจากหมดวาระในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีไหมเนี่ย ไม่ถึงปีนะ เดือนนี้เดือนอะไรอะ สิงหา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา กุมภาเอ้ยหกเดือนเองอะ แล้วสิ่งที่ ทำให้เราน่าชื่นใจก็คืออะไรครับคนที่นั่งข้างๆตอนแถลงข่าว ข้างขวาก็คือคุณเนวินชิดชอบครับ ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และข้างซ้ายก็คือคุณประวิน ไอ้คุณประวินเอ๊ะใครวะประวิน ภิรมย์ภักดีครับโอ้โหนามสกุลนะครับเป็นประธานสโมสรฟุตบอล บี จี ปทุมยูไนเต็ด <laughs> โอ้โหเจอสองคนนี้เข้าไป ก็จบข่าวแล้วนะครับแล้วก็จะไปแข่งขันกับ คุณปิยพงษ์ผิวอ่อน อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยคราวนี้ก็ น่าจะยากนะปิยพงษ์ถ้าปิยพงษ์แข่งกับ สมยศเนี่ยนะ มีโอกาสนะ เพราะคนเขาเบื่อ สมยศไงแต่พอมาแข่งกับนวลพันธ์เนี่ย ก็ยากยากนะแล้วก็ปิยพงษ์ก็ไม่รู้มีใครจะนั่ง ทางขวาทางซ้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ และเรื่องการเงินเรื่องการเงินนี่มันสำคัญมากๆนะ แม้ตัวเองไม่มีตังก็ตามแต่ต้องหาเงินเก่ง แล้วคุณปิยพงษ์นี่จะจะไปหาเงินแวดวงนักธุรกิจได้ไหม จะหาเงินสู้คุณนวลพันธ์เขาได้ไหมเฉพาะในเครือเขาในญาติเขา ในกลุ่มเขาโอ้โหก็ได้เยอะแล้วนะ ใช่ไหม อย่างญาติเขาเนี่ยลูกพี่ลูกน้องเขาอะอยู่กสิกรไทยอย่างเงี้ยมันก็สามารถสนับสนุนได้ นึกออกป่ะ แล้วก็ธุรกิจนู่นธุรกิจนี่เอาเอาแล้วสาระ มาช่วยสมาคมหน่อยวะอ่า สาระเมืองไทยประกันชีวิต อ่าเอามา จะปีละกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านก็ว่ามา เอา น้องสาววรรณพรมาช่วยสมาคม ฟุตบอลหน่อยวะ เอามา จะร้อยล้านก็ว่ามาเอา พี่บรรทูล ช่วยน้องหน่อย ไม่รู้บรรทูลนี่เป็นพี่เป็นน้องก็ไม่รู้อ่ะกสิกรไทยก็มา แล้วก็เครือข่ายต่างๆอีกแล้วของตัวเองอีกเมืองไทยประกันภัยอีกโอ้ย เยอะแยะมากมาย พอมีเงินแล้วมันก็ทำอะไรได้สะดวกโยธินขึ้น ใช่ปะ จริงๆแล้ว ไม่รู้ว่าคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนจะไปร่วมกับคุณนวลพันธ์ได้เปล่าบางที มันก็ร่วมกันไม่ได้นะไม่ค่อยถูกกันไม่ถูกชะตากันอะไรกันมันก็ทำงานขัดแข้งขัดขากัน ใช่ปะ เพราะว่าถ้าทำร่วมกันได้ก็ดีเอาคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนไปเป็นผู้จัดการทีมไหมหรือไงไหมก็ไม่รู้อันนี้ก็ว่ากันไปก็ตามแต่ท่านนายกเขาจะจัดการนะครับ แต่จริงครับผมก็คาดหวังว่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะแต่ผมก็มาดูผลงานก็ ก็ไม่ได้โด่งดังอะไรเท่าไหร่นะ เป็น ผู้จัดการทีมนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย อ๋อแต่เป็นผู้จัดการทีมนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยนะไม่ใช่นักกีฬาฟุตบอลนะ อืมไม่รู้ดังหรือเปล่า เออแต่ก็ได้เยอะนะ ได้เหรียญหลายเหรียญนะเออ โอ้ได้หลายเหรียญไปแข่งนู่นไปแข่งนี่ โอเค แล้วก็เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเออตรงนี้ก็เงียบไปแล้วนะ เคยไปลุ่งอยู่พักหนึ่งตอนนี้ก็เงียบเงียบสนิทไป ส่วนฟุตบอลการท่าเรือก็ไปได้นะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ก็ไม่ได้เรื่อง <laughs> แล้วก็ไม่ได้ผลงานก็ไม่ได้เรื่องเอาแล้วมาดูกันที่ว่าพอเป็นนายกแล้วเป็นเบอร์หนึ่งอันนี้ก็อยากอาจได้ได้เราเป็นผู้จัดการทีมไงเว้ยเราไม่ใช่เป็นเบอร์หนึ่งเว้ยใช่ป่ะ มันมีคนเหนือเหนือกว่าเราเราก็เลยทำอะไรไม่ได้ติดขัดไปหมดเลยคราวเนี้ย เราเป็นนายกเองแล้วแหละ คราวเนี้ยเราจะใช้ประสบการณ์ทั้งหมด ที่ ที่ไม่ประสบความสำเร็จที่เป็นปัญหาที่เราลองถูกลองผิดแล้วเอ้ยมันไม่ใช่เว้ยอะไรเว้ย ก็ต้อง มาทำใหม่ โค้ช จะหาดี ลำดับหนึ่งของโลกก็ได้ถ้าเรามีเงินมากพอที่จะไปจ้างเข้ามา ก็เงินมันเป็นจับปัจจัยสำคัญจริงๆและการเตรียมทีมแล้วผมอยากให้คุณนวลพันธ์นะ นับหนึ่งตั้งแต่วันที่เข้าเป็นนายกนะ แล้วเราวางแผนเลยสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเราจะไปบอลโลกไม่ใช่มา มาพูดแบบลอยๆ พูดแบบ แกนนำพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดว่าจะไปบอลบอกบอลโลกถึงถึงเวลาปุ๊บมันไม่ได้ไป ไม่ได้เข้าไม่ได้กลายแพ้หลุดลุ่ยไปหมดเลยแล้วจะไปอ้างอะไรเราก็ต้องวางแผนเพราะถ้าจะให้ทีมชาติไทยไปบอลโลก มันต้องวางแผนหาเด็กตั้งแต่วันนี้ เด็กๆเนี่ยไปหาทั่วสารทิศในประเทศไทย แล้วก็หยิบเข้ามาแล้วก็มาเตรียมทีมว่ามึงต้องเป็นทีมชาติอีกห้าปีข้างหน้า อัดไปเลย ไม่ใช่ว่า มาเตะฟุตบอลแล้วก็ไปเรียนหนังสือก็เราไปสอบไปนู่นไปนี่ ให้มันเตะฟุตบอลอย่างเดียวเลย นึกออกป่ะ แล้วเรียนหนังสือก็อาจจะไปไปสอบไปอะไรไม่รู้ล่ะอันนี้ก็ต้องไปคิดเอาเองนะคนเป็นนายกสมาคม ฟุตบอลเนี่ยมันก็จะเป็นผลที่ดีนั่นคือเป็นความหวังแม้จะริบหรี่ริบหรี่ก็ตาม นะครับ ก็ ก็คงจะได้เป็นนายก เก้าสิบเก้า จุดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับ คุณ พงศธรจะได้เป็นสสระยอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ กริชโพสต์ชาแนลก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับโปรดิวเซอร์ artwork ทีมหาข้อมูล ต่างๆนะครับ ปีแรกก็ใช้เขาฟรีครับพอปีที่สอง นี่เริ่มเข้าสู่ปีที่สองแล้วก็ เกรงใจเขาก็ต้อง ให้ค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันรถ เขาบ้าง นิดๆหน่อยๆครับก็เลยต้องขายของ ก็มีกล้วยตากครับกล้วยตากบางกระทุ่มครับห้าซองสองร้อยบาทผมได้รับฉายาจากคุณวันอยู่บำรุงว่าเป็นยูทูบเบอร์ขายกล้วยตากขอบคุณ มากๆเลยทีเดียวครับ พระพุทธราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่ นะครับท่านที่ยังไม่เข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับเข้าไปดูด้วย เข้าไปดูแล้วกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วกดแชร์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย จริงๆวันนี้อากาศสบายๆนะครับที่ดินแดงพิษณุโลก ใครที่ได้ อาศัยอยู่ที่นี่มีความสุข ทุกคนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน